ทำไมมันเกมมันโหลดนานจังวะ อ๋อ อืม ถ้วยห้ามแตกนะเว้ย เฮ้ยขอบคุณใจส้มครับพี่เค้ก
ชิว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบิวซัง
อืม ไอ้วิวสั่งจีนแดง
โอ้โห
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ล็อกเล่นนะจ๊ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
ทำไมมันต้องแบนซินิทีอะวะ
ก็มึงเล่นก็มึงเมนฉลามอะมึงไม่เข้าใจหรอกคนที่โดนซินเทีย
ไม่คือซินิเทียถามว่ามันแบนได้ไหมมันแบนได้เว้ยแต่แบบ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ฝั่ง first pick แม่งไม่ควร
ไม่กด
ไม่ใช่ฝั่งเราหรอก
แบนเว้ย
ไม่
ไม่ใช่
กดไปแล้วก็นั่นแหละ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
ให้มันเดี๋ยวมันก็แบน
อืม
เปิดให้มันเห็นเดี๋ยวมันก็แบนดิ
กดก่อนวันได้ด้วยเหรอมันกดได้ตั้งแต่เที่ยงแล้วไอ้หมวดถ้วยเนี่ย
หมดคุณภาพเลย
โอ้โหแล้วหลังบ้านแล้วข้างบ้านมันกดโอ้โหมันเจาะรูกำแพง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไก่เฉยน้องตั้มแม่งบอกกูไก่ สวัสดีครับน้อง
อืม
เฮ้ย คิดดีๆเด้อ คิดดีๆเด้อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ
อืม
โอ้ยคิดดีๆดิ ไหวปะวะ
เออฮายาเตะกู
คนไม่ดังเขาก็ไม่รู้แหละ
โอ้ยังไม่ดัง
<laughs>
พลาดเองพลาดเอง เดี๋ยวไปหัดทำ TikTok
เออ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
คุณรันผิดที่หรือเปล่า
อืมนั่นดิ ดังผิดที่วะเปลี่ยนเกมดีกว่า
Fulfilling the people's wishes, praying to the heavens.
เฮ้ย
ข้าได้กลิ่นคาวเลือดและการล้างแค้น
สุรับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
yes นี่แหละ
โอ้ยเสียงเกมโคตรดังอ่ะ สมมติว่าวันแรกเราได้ถ้วยแล้ววันที่สองเราจะกดทำไมล่ะครับถ้วยมันแล้วแต่คนนะจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้ครับคือถ้าเก็บอะมันจะมี4
จริง ปรับอยู่
วันครับมันจะแบบ
ถ้วยหนึ่งมันไม่สวยไม่ใช่หรอ
เปลี่ยนถ้วยไปเรื่อยเหรอ ไม่ใช่ว่าถ้วยหนึ่งก็
แต่แม่งหน้าโหลดไม่งเหมือนเดิมอ่ะ มันทรงเดิมอ่ะแค่เปลี่ยนตรงถ้วยอะมันไม่ได้เปลี่ยนสีเหมือนซีซั่นแรกอ่ะ ซีซั่นแรกแม่ง
อืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
เปลี่ยนสีทั้งกรอบเลยอะ
อ๋อ
ตรงหน้าโหลดอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่จะย้ายค่ายไหม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ตอนนี้ผมยังรัก RoV อยู่ครับผมยังไม่ย้ายนะ แต่ถ้าค่ายนั้น ให้ผมเยอะผมอาจจะบิด แต่ถ้า RoV รักผมมากๆผมก็จะไม่บิด
แบนป่านี่ไม่ชอบอะไรก็ได้ เซฟิตไปก่อนละ
อะไรวะแบนฉีดีกว่า
เนี่ยแดนดอก็แพ้เป็นเซฟิตไปก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน
เดี๋ยวให้ ข้างล่างแบนเลย
โอ้มันจะแบกเหรอ
ไม่รู้ครับอยู่ที่ใจมีใจปะล่ะ
โอ้โห
ถามแค่นี้แหละ ใจสู้หรือเปล่า ไว้ไหม นี่มันกีตัวพ่อโอ้ยปีโป้น้อง ปีโป้กดถ้วยไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน
ได้ถ้วยยัง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คนไม่ดูทีมเพราะว่าคนไปกดถ้วยกันหมดนะ
อุ้ยเรียวมาอี
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มาเหอะว่ะเรียวมาออฟเลนน่ะ ตัวละครถ่วงความเจริญ
ยังไม่รู้เลยมันจะออฟจริงเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ครับเจอเรียวมาเท่ากับแพ้
คุณนี่เจหายานะ
ไม่มันชนะใหญ่
ตัวโกงอีกแล้วโอ้โห
แม่งเก่งสุดแล้ว
ใส่ skin หน่อยเดี๋ยวใส่ทีหลังครับผมรำคาญเพลงมันดังครับทุกคน
ต้นไม้แผ่นเนี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ปลูกต้นไม้อยู่
ปลาเก่งสุด
ปลูกต้นไม้อยู่คืออะไรวะ
เดี๋ยวมาฟาร์ม
ปีโป้เล่น Roblox แบบปลูกผักเหรอ มันยุคไหนแล้วน้อง เขาไม่ปลูกกันแล้วผักอ่ะ
พีมึงโดนเตะแน่
โอ้ย
โดนแน่ตัวนี้โอ้โห ซุปเปอร์ไซย่าพร้อมไล่เตะ
กดไปก็ไม่ชนะเลยไม่กดครับ
เหลืออีก 10 วินาที
เอา ลองดูก่อนหรือเปล่า ถ้าเราสู้อ่ะเราก็ชนะเว้ยแต่ถ้าใจเรายอมแพ้ตั้งแต่แรกอ่ะเราก็แพ้
May the nine provinces be vast, with an infinite future ahead.
ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่น ไม่ครับเขียนผิดอ๋อไม่ครับนะ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอจงขอใจให้หน่อยก็ได้ กดถ้วย เร็วมา offlane ทีมตัวเองอย่าท้อนะกูท้อตั้งแต่ทีมกูหยิบเร็วมาแล้ว คำคมดีครับแต่แพ้เหมือนเดิมเอ้า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
กำ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
อ้าวอย่าถึงกับกันแบบนี
สู้กับศัตรู้ไปด้วยกัน
อืม
The misty immortal kingdom,
จริงๆฉลามก็ไม่ชอบเอมิลี่นะอันนี้พูดจริง
ferocious beasts of the wilderness.
เตะโคตรแรง
My early experiences, which are hardly worth mentioning. Who says the world has limits? My ambition extends the four seas with no
จำไหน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 
ลงมา เดี๋ยวให้
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้ไม่รู้อะไรเลย กดถ้วยโนข้อมูล
เรียนรู้แล้วจบจบ
ทุกคนเนี่ย
คนครับ
มันเอาเราเล่นได้นะก็
Ascending to the highest peaks. Thunder, move together. To the deepest chasm.
อืม มันตีธรรมดาทีหนึ่งไม่เอ้ย
Move together.
สี่วิอ่ะ
Living in a corner may grant 100 years of life,
ตายได้เนี่ย
โอเค
but only by overcoming
มาไม่ทัน
โอ้
dangers and climbing
ดูหน่อยนะฟัง
ไอ้วัว
one truly
เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
the highest
ง่ายไม่มีอะไร
ตี
Move together.
อยากขึ้นก่อนนะ
โอ้ตัวมันฟาร์มช้าจังวะ เริ่มทำเบือกอะไรเนี่ย
พี่เดี๋ยวรับป้อมให้ไปอ้อมเลย
To the deepest chasms, playing as smooth as
มันไม่มีฟิกเพื่อนเราตามพื้นมา yes
มันกดตันพื้นเนี่ย
An ally has been defeated.
ขอถูกนะมันไม่มีฟิกนะ
Solo queue. The highest peak.
มานี่
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
พลิกตบมาข้างหลัง
รอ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  พลาดว่ะ
โอ้ไกลจังวะไอ้ที่
กูโดดติดคือ แม่จะโม้
ปั๊มขึ้นช้าไอ้นี่ปั๊มช้า
มันเริ่ม มันเริ่มช้า
ไม่มาละแต่
มาแล้วมาแล้ว ตีเล่นไปหรอ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ไม่มีพาณิชย์
ไม่เป็นไร
ตีได้ เดี๋ยวมันยังอยู่บนอยู่เลย
มันน่าจะเข้าฟาร์มไงต้องให้ออก
Thunder, move together.
นี่มาอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แว้นอยู่แว้นอยู่
เฮ้ยปิดได้นะเว้ย
เล่นเลยเล่นเลย พี่อย่ารับ damage เยอะก่อนอะเดี๋ยวเล่นให้ก่อน เล่นให้เล่นได้เลยมันหมดละ
Smooth as a mirror.
มึงจะบิดไปไหนวะ
หนึ่งดึบสองดึบใส่โป่งยิกยิกหนึ่งดึบสองดึบใส่โป่งยิกยิกโอเคพี่เอาดาร์กแล้วจ้า
เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่อยู่ในพวกนี้เลยอ่ะ
แดงบ้าแดงปะแดงมันเพิ่งเกิดนะไหม
ตายได้เนี่ยเอมิลี่อ่ะ มันหมดไปแล้วป่ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้
ล่างเดียล่างเดียล่าง
ยังตายอีกเหรอ
ยังอยากจะตาย
นี่เดินขึ้นกลาง
ยังไม่ได้บอกแล้วว่าขามันแรงเนี่ยเตะทีกับบานโยกอะ
ไม่เข้านะ ต้องเล่นแล้วนะ
อืม เรียนนะ แฝงล่างมุกนะ เรียกฟิกเรียกฟิกเรียกฟิก
ให้จะเตะลำแล้วนะเว้ย
เดินไล่หลังเดินไล่หลังเดินไล่หลัง
เดี๋ยวมาจะมาแล้ว
ดักดีดักดี
มันมาหมดว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เย็นนะเจนนะตีป้อมให้ เอามากูโดนเรนดี้เตะคอขาดแล้วโอ้โน
เอาเอารองเท้าก่อนแม่งก็
ผม
แต่ซีว่าไงครับสวัสดีครับกดถ้วยอยู่นะเลยไม่ได้อ่านเมนนะครับ
เดี๋ยว รับไล่เว็บหนึ่ง
มีฟิกนะพี่
FC ครับขอบคุณครับ
เล่นเตียนด้วยอ่ะ
รีวิวสั่งเปล่า
อ๋อเออว่ะ
สีต้องดูแลดีหน่อย
อาจจะ <laughs>
หลุดแล้วเนี่ยไอ้นี่
อาจจะ FC วิวซัง
โอ้โห ขอบคุณครับนี่ผมวิวสั่งนะครับ
มันถึกจัดเลย ตัวอื่นแม่งตายไปแล้ว
เดี๋ยวรับกลางให้ มีคนต่อ
ขอถ้วยนะพี่
ผมขอถ้วยนะพี่ ถ้วย ถ้วยถ้วยใครถ้วยมันดีวะ ไอของแบบนี้มันให้กันไม่ได้วะน้อง
ลำไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พยายามที่สุดอ่ะ
ไม่ทัน
Competing in vastness. The deepest chasms. The highest peaks. The misty immortal kingdom.
พี่เดี๋ยวกดดีดีป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดดีๆใครก็ได้
ตัวลูกมันจะตายอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไปอยู่
กูเกือบตาย
มีสโลว์ มาลั่นละ
บนบนบน
ไม่เข้ามาแล้ว
ไปเอง พยาน่าจะวาร์ป พยาวาร์ปล่างมาเพื่อนว่าไงครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันว้ามาทำไมครับเนี่ย
ไม่ เกลียดว่ะ
เนี่ย
The deepest chasms. Competing in vastness.
พี่มานาหมดพี่มานาหมดครับน้อง ขออนุญาตตีบัฟฟ้า
ถอยก่อน
ห้องขอแต่
อืม
วันนี้ทำวิจัยอะไรเหรอครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ครับไม่วิจัยครับ stream ครับ